เราขอนำท่านผู้ชมนั้นกลับไปชมโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมานี่ครับ
ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วไทย สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงคุณใช้ สาม เค แบตเตอรี่ อุ่นใจเมื่อใช้ สาม เค
ขับรถโดนแดดร้อนจัดมาทั้งวันไวทนิ่งช่วยได้ผิวเสื่อมสภาพต้องเติมโบท็อก
เคยซื้อมาใช้บ้างเปล่า
ไม่เคยเอาเวลาไปดูแลรถดีกว่า
รักรถขนาดนี้นี่เลยน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์สเตทเทอร์โบซินเทคเครื่องยนต์ฟิตปัง
ผิดตรงไหน ของมันเคยฉันทำประจำก็ของมันจริงผิดตรงไหน
ไม่ประมาทกันนะครับปรารถนาดีจากประกันภัยไทยวิวัฒน์
ลูกผู้ชายไม่ได้วัดกันที่กำลังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด
ลูกโป่ง
คืนความสดชื่นคืนชีวิตคืนพลังให้คุณและรถปิกอัพด้วย Shell Helix Diesel ที่ขจัดคราบเขม่าเครื่องยนต์ให้คุณขับได้เรียบขึ้น เงียบขึ้น
ชีวิตไปให้ไกลยิ่งกว่าโดดเด่นยิ่งกว่าและคุ้มค่ายิ่งกว่า Hilux Vigo Prerunner ใหม่ความคิดขั้นกว่าที่พาชีวิตมาถึงขั้นสูงสุด
รางวัลรถกระบะคุณภาพยอดเยี่ยมทุกรุ่นจาก เจ ดี Power สองปีซ้อน
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคำคำนี้ของคุณ สำหรับ ซี พี เอฟ ทุกคำคือความใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตเราเคร่งครัดเลี้ยงในฟาร์มที่ได้ตรวจประเมินจากกรมปศุสัตว์ สะอาดปลอดภัยทวนสอบย้อนกลับได้ทุกจุด เราเชื่อว่าความมั่นใจของคุณคือความรับผิดชอบที่เราต้องดูแลให้ดี มั่นใจผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี จาก ซี พี เอฟ สดสะอาดปลอดภัยมั่นใจทุกวันซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตและที่ ซี พี Freshmart
ลูกผู้ชายไม่ได้วัดกันที่กำลังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด
ดูไว้เสน่ห์ใหม่จาก รอโซ
พ่อคะนี่เอกเพื่อนเน่ค่ะเขามีของมาฝากด้วยนะคะไก่จอห้าดาวค่ะ
พาเพื่อนไปเดินเล่นไป
ของอร่อยช่วยได้ไก่จ้อสูตรอร่อยเนื้อไก่ล้วนๆกรอบอร่อยทุกคำ
เกือบสี่สิบปีแล้วนะที่ลุงเขาเอาใจใส่ดูแลป้าทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเฮโมวิตบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาทเฮโมวิตยาบำรุงเม็ดสีแดง
ก็มีเงิน
ลูกผู้ชายไม่ได้วัดกันที่กำลังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด
แอนตาซินเจลยาลดกรดแก๊ส และเคลือบแผลในกระเพาะอาหารลดอาการจุกเสียดแน่นแสบร้อนทรวงอกแอนตาซินเจลรสส้มรสเปปเปอร์มินต์แอนตาซินเจลและแอนตาซินชนิดเม็ด
หยุดได้ไหม ของมันชินเห็นทำประจำของมันผิดแล้วยังทำหยุดได้ไหม
หยุดประมาทกันครับห่วงใยจากประกันภัยไทยวิวัฒน์
หนึ่งสามห้า Series ใหม่ Spark หนึ่งสามห้าหัวฉีดและ เอ็กซ์ วัน อาร์
ของพงศักดิ์เล็กหมัดหมดยกก่อน
ไข่สด ซี พี เราใส่ใจคุณค่าจากไข่ทุกฟองเลี้ยงในระบบฟาร์มปิดและตรวจเช็คด้วยระบบเทคโนโลยีทันสมัยเพื่ออีกระดับของคำว่ามาตรฐานไข่สด ซี พี สดสะอาดปลอดภัยมั่นใจทุกวันซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตและ ซี พี Freshmart
เดี๋ยวไหนวะ เดี๋ยวทรนง
เกี่ยวไวเกี่ยวสะอาดทุกสภาพนาเสียหายน้อยเดียวทรนงจากไทยเสียงยนต์การเกษตรเราทำทุกสิ่งเพื่อเกษตรกรไทย
ประหยัดแบบนี้ต้องวีโก้ สองพันห้าร้อย ซีซี
โอ้ตะลุนยังแรงนี่
อินเตอร์คูลเลอร์
ไม่กินน้ำมันฮี
ประหยัดพร้อมครับต้องยกนิ้วให้ครับ
ไฮลักซ์วีโก้
ซื้อวีโก้รับบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทวันนี้ถึง สามสิบ เมษายนศกนี้
เสียยังไม่ถอยเลยขยันมาตั้งซ่องปีแล้วนะ
คนเราทำอะไรใจอย่าท้อถ้าท้อก็อย่าถอย
ฟรียันกันท้อเมื่อซื้อเดโลโกเดโลซิลเวอร์หรือเดโลสปอร์ตปิกอัพก่อน สามสิบ เมษายนนี้เดโลขยันไม่ย่อท้อ
เรียกคะแนนนิยมได้เยอะครับช่วงเมื่อกี้
รักกัน
เนาะ
เกือบสี่สิบปีแล้วนะที่ลุงเขาเอาใจใส่ดูแลป้าทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเฮโมวิตบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาทเฮโมวิตยาบำรุงเม็ดสีแดง
ลูกผู้ชายไม่ได้วัดกันที่กำลังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด
ดูไว้เสน่ห์ใหม่จาก Russell
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
ลูกผู้ชายไม่ได้วัดกันที่กำลัง บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด
ผิดตรงไหน ของมันเคยฉันทำประจำก็ของมันจริงผิดตรงไหน
ไม่ประมาทกันนะครับ ปรารถนาดีจากประกันภัยไทยวิวัฒน์
ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วไทย สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงคุณใช้ สาม เค แบตเตอรี่ อุ่นใจเมื่อใช้ สาม เค
ผิวเหี่ยวๆอย่างเงี้ยไมโครโคลาเจน ช่วยกระชับให้ผิวกลับมาเต่งตึงได้
แล้วซื้อให้เมียบ้างหรือเปล่า
โอ้ไม่เคย เอาเวลาดูแลรถดีกว่า
รักรถขนาดนี้ นี่เลย น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์สเตทเทอร์โบซินเทคเครื่องยนต์ฟิตปัง
ญี่ปุ่นครับ
กำแพงธรรมชาติมิอาจหยุดความต้องการของมนุษย์ ผมรถและการเดินทางต้องหลอมรวมกัน Hilux Vigo สี่คูณสี่
รางวัลรถกระบะคุณภาพยอดเยี่ยมทุกรุ่นจาก เจ ดี Power สอง ปีซ้อน
หนึ่งสามห้า Series ใหม่ Spark หนึ่งสามห้าหัวฉีดและ เอ็กซ์ วัน อาร์ ดูไว้เสน่ห์ใหม่จาก Russell
คืนความสดชื่น คืนชีวิต คืนพลัง ให้คุณและรถปิกอัพด้วย Shell Helix Diesel ที่ขจัดคราบเขม่าเครื่องยนต์ ให้คุณขับได้เรียบขึ้น เงียบขึ้น
แต่ว่าหมัดซ้ายนั้นต่อยไม่ถึงสุดท้ายสำเร็จที่หมัดขวา
พ่อคะนี่เอกเพื่อนเน่ค่ะเขามีของมาฝากด้วยนะคะไก่จอห้าดาวค่ะ
พาเพื่อนไปเดินเล่นไป
ของอร่อยช่วยได้ ไก่จ้อสูตรอร่อย เนื้อไก่ล้วนๆ กรอบอร่อยทุกคำ ปวดหัว ซาร่า
เป็นไข้ซาร่า
อย่างนี้ซาร่า
ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ ตัวยาจากมาลินกรอดเคมีคอลสหรัฐอเมริกา บรรเทาปวดลดไข้ ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลูกผู้ชายไม่ได้วัดกันที่กำลัง บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด
เกือบสี่สิบปีแล้วนะที่ลุงเขาเอาใจใส่ดูแลป้าทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ เฮโมวิตบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิตยาบำรุงเม็ดสีแดง
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็น กล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง บรรเทาด้วยไดฟิลีน ไดฟิลีน มีตัวยาไดโคลฟีแนคไดฟิลีน
เสียยังไม่ถอยเลยขยันมาตั้งซ่องปีแล้วนะ
คนเราทำอะไรใจอย่าท้อถ้าท้อก็อย่าถอย
ฟรียันกันท้อเมื่อซื้อเดโลโกเดโลซิลเวอร์หรือเดโลสปอร์ตปิกอัพก่อน สามสิบ เมษายนนี้เดโลขยันไม่ย่อท้อ
เดี๋ยวไหนวะ เดี๋ยวทรนง
เกี่ยวไวเกี่ยวสะอาดทุกสภาพนาเสียหายน้อยเดียวทรนงจากไทยเสียงยนต์การเกษตรเราทำทุกสิ่งเพื่อเกษตรกรไทย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
นักมวยครับ เห็นแล้วก็โอ้โห my god ครับ พักชมโฆษณาอีกทีครับ
ขับรถโดนแดดร้อนจัดมาทั้งวันไวท์นิ่งช่วยได้ผิวเสื่อมสภาพต้องเติมโบท็อก
เคยซื้อมาใช้บ้างเปล่า
ไม่เคยเอาเวลาไปดูแลรถดีกว่า
รักรถขนาดนี้นี่เลยน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์สเตทเทอร์โบซินเทคเครื่องยนต์ฟิตปัง
ช่วงล่างเนี่ยผมลองใส่เต็มๆดูแล้วหายสงสัยเลยครับไอ้อย่างที่เขาเรียกว่าหนึบนี่แหละ
รับรถไปขับเท่ก่อนใครกับเงื่อนไขมอเตอร์โชว์โดยส่วนลดเงินดาวน์สูงสุด สี่หมื่นสี่พัน บาท และข้อเสนอพิเศษอีกมากมายก่อน แปด เมษายนนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
เดี๋ยวไหนวะ เดี๋ยวทรนง
เกี่ยวไวเกี่ยวสะอาดทุกสภาพนาเสียหายน้อยเดียวทรนงจากไทยเสียงยนต์การเกษตรเราทำทุกสิ่งเพื่อเกษตรกรไทย